สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการสุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐานเกิดจากการร่วมพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ดีขึ้นไปประชาชนไว้วางใจในทุกด้านระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคนช่วยกัน
ระบบบำบัดน้ำเสียแบบบำบัดซ้ำของโรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลาทำไมจึงคิดผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา และหลังจากการปรับเปลี่ยนแล้วมีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
คุณภาพสถานพยาบาลให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการสุขภาพ
เป้าหมายชิ้นนี้คืออะไรคะ
ก็คือ เราได้ใช้ตัวชี้วัด ในการติดตามว่ามันบรรลุตามเป้าหมายหรือไม่ ซึ่งเรามีตัวชี้วัดอยู่ด้วยกัน2ตัวด้วยกันก็คือ
ค่ะ
หนึ่งคือ ตัวชี้วัดที่วัดผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำเสียว่าต้องผ่านมาตรฐาน 100% นะครับ ส่วนตัวที่2คือ เป็นตัวช่วยในการลด ค่าใช้จ่ายในการส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำเสียนะครับผมจะใช้2ตัว
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะกระบวนการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ก่อนที่จะมีผลงานชิ้นนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ ซึ่งระบบเดิมเนี่ย เรามีบ่อบำบัดอยู่ด้วยกัน 5 จุด
ค่ะ
ซึ่งแต่ละจุดนี้เราจะใช้เป็นบ่อบำบัดแบบสำเร็จรูป ซึ่ง บ่อบำบัดแบบสำเร็จรูปเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของประสิทธิภาพในการบำบัด และก็ในการควบคุมคุณภาพน้ำจะควบคุมได้ยาก
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นมันจะส่งผลให้ ผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำเนี่ย ไม่เสถียร
ค่ะ
เราก็เลย ได้ใช้ มาประยุกต์มาเป็นลักษณะว่าเป็นการเอาน้ำมาบำบัดซ้ำ โดยการที่เอาน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว ทุกจุดใน 5 จุดที่เรากล่าวข้างต้นมารวมในจุดเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งเราจะมาทำ มาใส่ในบ่อบำบัด
อันนี้เหรอคะ
ซึ่ง ใช่ครับผมซึ่งเดิมเนี่ย เป็นบ่อพักน้ำใสของระบบประปาเก่า
ค่ะ
ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็มาทำเป็นระบบเป็นบ่อบำบัด เพื่อจะมาบำบัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นะครับผมซึ่งพอมีการบำบัดเสร็จตรงนี้ก็จะลงในบ่อพักน้ำ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาใช้ในการรดน้ำในสนามหญ้ารดน้ำต้นไม้ ในรวมไปถึงในสวนผักปลอดสารพิษของโรงพยาบาลด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็คือสามารถเอาน้ำมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะพึงพอใจไหมคะ
ถ้าดูจาก ตัวชี้วัดของเราที่วัดผลก็คือ
ค่ะ
ตัวชี้วัดในเรื่องของ ผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำเสียเนี่ยเราผ่าน 100% ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 100% ตัวที่2คือ
ค่ะ
เราสามารถลด ค่าใช้จ่ายในการส่งตรวจวิเคราะห์น้ำ ได้ถึงปีละ 24,000 บาทให้กับโรงพยาบาลนะครับผม
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ผลการดำเนินงาน
อันนี้ผลการดำเนินงานก็คือผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะครับผมซึ่ง
ค่ะเป็นยังไง
จากเดิม ค่าใช้จ่ายในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำเนี่ยในแต่ละปีเราใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
30,000 กว่าบาททีนี้เราใช้ระบบเดียวคือก็จะเหลือแค่
อ๋อ
7,500 ซึ่งจะประหยัด้
โอ
ค่าให้กับโรงพยาบาล 24,000 บาท
ลดค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากและก็อีกตัวหนึ่งคือ หลังจากที่เราได้ใช้เราทำเป็นนวัตกรรมใช้บ่อพักน้ำใสเดิมมาเป็นบ่อบำบัดเนี่ย
ค่ะ
เรามาแทนซึ่งตัวนี้เราเลียนแบบทางบำบัดแบบสำเร็จรูปเลยนะซึ่ง ถ้าให้ทางบริษัทหรือผู้เอกชนมารับเหมาเนี่ย จะอยู่ที่ราคาประมาณ 350,000 บาท
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราทำเองแล้วก็สามารถที่จะประหยัดตรงนั้นได้อีก 300,000 กว่าบาท
อ๋อก็คือง่ายๆคือประหยัดงบประมาณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วผลงานชิ้นนี้ค่ะให้คุณค่าแก่ใครบ้างคะ
อันดับแรกเลยคือกับสังคมกับชุมชนนะ น้ำที่ผ่านการปล่อยจากโรงพยาบาลทุกหยดเราจะมีการบำบัดทุกหยด
ค่ะ
ซึ่งทุกหยดที่เข้าสู่ชุมชนเนี่ย มีความปลอดภัยและก็ ไร้มลพิษส่วนอันที่สองคือ โรงพยาบาลของเรา ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนได้เป็นแหล่งเรียนรู้ขององค์กรภายนอก
ค่ะ
มาดูในเรื่องของการทำบ่อบำบัดแบบ retreatment ตรงนี้และก็ที่สำคัญคือโรงพยาบาลของเราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ ค่ะ
ได้อีกทางหนึ่งครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะเพราะว่าเราสามารถนำน้ำที่เสียเนี่ยนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ชุมชนแล้วก็ทางตัวองค์กรด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณ
จะ
สวัสดี
ครับ
ขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน
ค่ะ
สร้างสรรค์บันดาลวัฒนธรรมองค์กร